จ้าเอพี่น้องอยู่ทงนาอีกแล้วเขาเรื่องสุกเต็มทงนา ทักทายสบายดีเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนา มื้อนี้ลงมาเกี่ยวข้าวยามแลง หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วกัน แล้วก็นั่งพักผ่อนแล้วก็พากันลงมา เหมือนได้คนงานสองคน คนแรกก็คือพ่อน้องดีด คนที่สองก็คือสาวนุ่นเนาะ สาวนุ่นก็คือลูก น้องชายแม่ย่า
เพิ่นบ่บอก
จ้าเอน้องเนย เจอกันอีกแล้วเฮา นอนก็ได้ให้นาซาเผา อาซากับเฝ้าอาบน้ำรถ น้องอาซาน่ะเฝ้าน้องเด้อพะลุง อยู่กับ นี่แหละ เกี่ยวข้าวยามแลงเด้อพี่น้อง ยังมีน้ำอยู่นี่นะ
ไปได้เลยค่ะ
อ้าวบ่ได้เอาเกิบบูดมาอยู่หักอยู่กับตารถก็เดียวว่ามันอยู่โน่น
มาพิการ
มาเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวยามแลงเด้อ เอาเกิบบูดอีกก้อนขนาดนั้นโอ้
มันก็ว่ามันเป็นโน่นใช่บ่
เออคือสิบ่มี
แถวนี้ ได้คือว่ามันคือทางใต้บ่ทางใต้ก็มีแต่ในโน่นมาเดียวแหละโน่นน่ะ หน้ามันเป็นเรื่อง
เพิ่นได้ยินเสียงเขาเอิ้นเพิ่น เสียงแบบเสียงแบบแหบเสียงแบบเขา เขาท่านได้บอกให้ตอนนั้น ฮอดหน้าที่สว่างเพิ่นจะออกลูก เขาขอผู้หญิงเขาได้ยินเสียงเขาเลย มาเอิ้นเฮา เอิ้นคือเอิ้นในหู เพิ่นก็คือเห็นแบบ ส้มผันแหลงสีตาล้านออกมาเลย เขาไปทางหลัง ไปผู้เดียวเขาไปทางตรงเลยเขาไปผู้เดียวไปทางตรง ไปสองคนสามคนไปทางนั้น ไปทางไหน กลางเว็นไปขึ้นกลางเว็นไป กลางคืนไปกลางเที่ยง ไปกลางเที่ยงไปรับตาไปคิ้วไปข้าง ไปไปลงหัวไปลงตา บ่ทน ทำ เดี๋ยวเอาเสือแล้วมาปิดตาไว้ เสือแค่เปิดโตไว้ คือมาแข่ง
ลงทุนแท้
ยาก เขาบอกได้เขาบอกเสียง เพราะว่า หาเข้าไปใช้เลยเขาสิขับรถเองเขาต้องเป็นอะไร เข้าหลังมาขับกลางคืนกลางคืนขับได้ ก็เล่นก็เล่นก็เล่นก็ใจเฮาแบบเด็กขับเอง เขาแบบไว้ใจตัวเองดีกว่า เดี๋ยวเขาสติ๊กด้วยนะคะขับลงมาตายอยู่กัน เขาไปผู้เดียวเขาก็เดี๋ยวขับเองค่ะเขาไปกับแพนด้าหรืออะไรเขาก็เขาขับ
โอ้ยไม่ไปหาอะไรอีกแล้ว หาอะไรอีกแล้วเลยนะ ไปอยู่บ้านเก่าหรอก เกี่ยวข้าวยามแลงฝากเบิ่งฝากส่งฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อจักสิจักมืออะไรสิแล้ว ก็คือมันบ่คือของบ่ดาว
บา
มึงพ่อบังห้ามคือว่าสิหน้ากว่านี้เนาะ
มันบางเขาคือของเหยียดนี่
เขาก็ยังบ่เชื่อใจตัวเองยังนะคะเนี่ย
มันเขาไข่ตัว
เออ ของพ่อบังห้ามน่ะสิหน้ากลัว
เขาเลียนแบบ ของไทยมันที่ตั้งจุดอยู่
ตั้งจึกอยู่แล้วคือของพ่อบังห้ามนะ
เอาเลยแหละคือจริง
ตั้งเถื่อมันก็
มันเป็นน้ำอยู่ มันข้าง
เขาไปเขาบ่ได้เนาะเขาแน่เบิดหลังหลังเห็นเขา
มื้ออื่นเช้านุ่นมาอีกบ่
เป็นด่าเป็นด่า
ยังมัว คุยกันอยู่เรื่องหยังเนาะเรื่องผู้บ่าวบ่เนาะ
มันบ่ตกก็ชวนเอาอีนะมาน้ำปีใหม่นะ มันก็จะมาอยู่ อันกินใหญ่ก็เพราะปานนี้มันนี่ก็ได้ กูจะออกพรรษาอะไรจะ ไปร่วมกับพ่อจะไปร่วม
เกี่ยวไหม ข้างหน้าวะ
สบายดีป่าลูก
สวัสดีพี่น้อง
เกี่ยวขาวเกี่ยวขาว
เดี๋ยวขอนกันเด้อ
จ้างสาวนุ่นวันละ200พี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วมันทำมาอย่างเงี้ย นาย ให้นุ่นนะ
ทำแล้วก็เมื่อใช้เมื่อมัน
แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดเวลาดอกฮะก็3 โมงปลาย
ให้กระทงไว้
เอาไว้น้ำเจ้าก่อนก็ได้ไม่วงใส่
มีธงบ่
ของส่งบ่มีบ่
อย่ามันเสีย
มันเสียก็หาแล้วให้หน้านี่แหละเฮ้ย
วันละ200พี่น้องจ้างกัน พ่อย้อยนะไม่ต้องห่วงแล้ว ไปเอาใช่แล้วพ่อย้อย
เอามาชกกับคนละให้หน้าเข้ามา
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อเกี่ยวข้าวยามแลงนำกันเด้อเบิดทุกคน บ่ได้กบบ่บ่
น้องวันข้ามจะได้ยังไง
ว่าที่สิหัวนะสิซื้อมา
โอ้โห
เย็นๆ
นี่ก็อยู่ขั้นนี้มันต้องแค่
สูงแท้เลย
ก็เขาไปทางนั้น
เขาสูงเท่าพี่ไก่บ่
ว่า
โอ้ยน้อยเอ้ยออกห้างแม่จากเออลีกนะ
ก็พังเขาอยู่เดี๋ยวเขาจะทับหน้าผากมึงเด็ก
เกี่ยวกับที่ทับกับขาคนเลยแหละ
โอ้
ทีนะมาเกี่ยวทำไมนะผู้สิเล่านิทานให้ฟังเดี๋ยวนี้ เสือกับกระต่ายนะ
เขาพยายามเว้ากับผู้ตั้งอยู่
ตายังไม่ได้เบิ่งเขาได้พังเอื้อยผูปลาลูกเลย
เจ้าน่าจะเกี่ยวข้อมืออีกเจ้าน่าก็ เขาบอกนี่ประจักเกี่ยวเกี่ยวจะข้อมือเกี่ยว
เอาว่าเดี๋ยวไม่ได้ยินดอกเพิ่น
อันนี้ก็เขาลงเอาคือผู้นี้ก็ได้ ลงกันเขานี่ก็ ถ้าห้ามันชิปครึ่งผู้อันนี้ก็ชิป
กระปู
ปีแต่เพื่อนเทศที่เพื่อนที่ไหน ลงไปให้เขา ปกติมันยังดีอยู่เพื่อน
ปูคือสิมันเนาะมันดีอยู่เห็นยาเทนเราเก็บอ่ะ
เดี๋ยวได้
กระปูนี่กระปู
แล้วมาหรือบ่
มาเลย มาจากบ้าน เนยกบใหญ่เนยกบใหญ่ จังแม่มาได้ปะลุงเลย ดีใจนะมีเอื้อยมีหมู่นั่นก็ได้ เบิ่งน้องเนยเกี่ยวเขา พ่อใหญ่ขุด ขุดขึ้นแท่หน้าบ่ พ่อใหญ่
ถ้าตื่นนอนบ่ทัน
หาเบิ่ง ยังอีกแล้วเนย เว้ายังเลยนี่
เรื่องกบกินเดือนกินดอกกินเดือน
โอ้ย เห็นดอกพี่น้องพ่อใหญ่ ทุ่งนาทุ่งพุ่น
เฮาตื่นท่าน เมื่อเฮาตื่นเฮาบ่ได้นอนไปนอนเฮาสะอาด มันเป็นสองบ่ตื่น
เฮานะ เบิ่งตอนเอ้ยประมาณจักโมงวะ 00นี่แหละเฮาลุกมาหาข้าวเขาไปคือเก้ามาฮอนออกมาปีละมาฮอน แล้วก็ไปนอนขาแล้วก็
ย่านบ่มาฮอน
ย่านแล้วเฮา ขนาดออกมาเหี่ยวคนเดียวมาฮอนเฮายังข้าวเหี่ยวแล่นบาดนี้ ข้ามกว่าแม่เฒ่า
มาหมดอยู่นำเลยก่อนลูกเอ้ย เฮ้ยคุ้มเลยก่อน
เฮ้ยบ่ได้กบบ่เลย
บ่ได้กบ
บ่ได้กบ
งูกบตัวบักใหญ่กินกบตัวบักใหญ่เลย
งูตายบาดนี้
งูใหญ่ได้เห็นงูตาย
งูดิน
เขาว่า มีน้องทาง
เขาที่นี่ก็งามกว่าตายงูดินซะบ่
มีหมอคนที่เขาจะบอกกันนี่
งูนะอ๋อ อ๋ออันนั้นนะ พอเลยงูฮะเออว่า พอเลยงู
เป็นหอยงู
งูเลยได้ นั่นนะ
บ้านเรื่อง
น้องนะกันลงหินน่ะ
นี่หน้ามันจะบุบ
มันเสือเป็นแสง เดี๋ยวจะเป็นยังอยู่ในน้ำ
มันคุ้มลงเลยได้ปลาลูกเอ้ยมื้อนี้
ข้าวน่ะบ่เคยเห็นแต่ข้าวว่า
ลงไปงมมันดูสิมัน
ทองคำ ถ้ามันเป็นทองคำก็ดีเหรอวะ
ทองคำมาติ
มันสิบ่เป็นโตห้าวอีหยังอยู่บ่
มันก็เสียไม่ใช่ห้าวอย่างนี้นั่นเลย กลางคืนนี่ไปป่าสายมันเฮียงเป็นอะไรเนาะ
น้องลีปีนี้สิไปทำงานฝั่งไทยแล้วเด้อป้าลุง ไปซ้ำดอกพริกแล้วเกี่ยวเขาแล้ว ไปลีบ่ลี
อลี วันที่ 1เดือนหน้านี้
เดือนธันวา
เดือนธันวา
เออใช่แน่อยู่รอบสาวันเกิดทางเดือนหน้า
จ้ะมันเกิดอยู่ข้างนอกหันสิ มันเกิดธันวาน้อย
ไม่เอาว่าเรื่องที่หนู เมื่อแล้วผมหมักเป่าปีเห็ดปีเป่าตลอด ตลอดปี
ก็มาเอาที่ตื่นอยู่
นี่เห็ดเป่าว่าเกี่ยวเขา
เล่นเกี่ยวเขาสองคนได้ตื่นยุบ
สบายดีป่าลุง
บ่หับสบายเลยเด้อ
เนาะ หรือ
มันอยู่นี่เนาะ
เขาสูงกว่าเฮาเลยเขา
ฮะ
ว่าเพิ่นเกี่ยวเขาบ่ได้ว่าออกไปเนาะอีนี่เอาให้มันอยู่ดีๆเพิ่นเป่าคือ บ่ให้ตกใจก็บ่เหลือเลย
อยู่ดีๆเห็นว่าเป่าวะ
ตื่นหนึ่งกันนะ
ฮักเป่าแล้วฮักก็เอาเวียได้ก็ได้
เก็บห้อยใส่ไปหน่อยแล้วบัด เก็บให้ห้อยเจ้าละ
อ่ะคือเอาโปโลมันใส่น้ำมันนี้เนาะ
โอ้มันเป็นยังไง
คือว่าตะกี้กลับไปหานั่นเดียว
ทางเทิงมันมีป่าเลย
ไปให้ติดขี้ต้มเลยติดลมอีกเลย ก็ติดเนี่ย
กินน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวสิหนึ่งมาหน่อย เดี๋ยวขายเดี๋ยวขายเดี๋ยวถึงนะ
ขึ้นมาแม่ ไม่ลงไปนอนนี่หันนะ
เฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดอีกแล้วเอาป้าป้าลุงเบิกช่องดู
ขึ้นมาขึ้นมา
ห้องสีดำตัวนี้
ดังดัง
ก็
บ่ดัง มันทำดู
เอ้ยบุดังค่ะ แม่บุดังสั่ง
ปีโป้ปีโป้ปีโป้
ฮะบุดังสั่ง
มันตดเท่าไหร่
แม่ไม่
แอดเลย
จะเบิ่งคุณขับมาเผื่อ
บุดัง
ไป
มันใหญ่ก็มันก็บุดัง มาเถิดน้ำนั่น นี่น้ำข้อแห้งแล้วนี่ มาเร็วๆน้ำนั่น
ให้กระพบน้ำมันคือ
โอ้ยน้ำคือกันทำไมทางนี้ก็ได้
กินน้ำแล้วเนี่ยอยากกินน้ำโอ้ยโอ้ยเซเซเซอลิตาลี ตอนนี้เขายังสั่นอยู่อย่างแห้ง
อย่างนี้
หาดนาเท่านี่ยังยาก แต่ก็ลูกว่าเจ็บลูกว่าเลย ไปเรื่องที่
มีคนให้ลูกอยู่บ่
มันลูกมาแล้วก็หนีอยากจริง
เออคือพังที่ค่ะ เขาบอกยับเขายับเขา
มันใช้จนเกี่ยวเขาจะเกาะคนเลย
ที่เรียน
ยาก
แม่ก็อยากกินเนี่ย
แค่คน
ไม่ถูกเห็นคน
ตาย
คนแบบที่คนแบบเต็มเลยคนเป็นบ้า
เนี่ยเนาะ
ประสอบอึดคนนั้น
มันเป็นน้อง
แต่ยานเลย เหมือนหาไปงัดทาน
ฮะ
มันจ่องเสือ ว่าอะไรมันจ่องเสือมันดึงรถไว้ค่ะมันจะอยู่รถค่ะจี้ แม่นเขาบิดแห้งนะมันไปจ่องเสืออะไรมันจ่องเสือคนอื่น เสือหมูห้า เขาเล่นไปเขา ตำรวจไล่ในตอนนั้นค่ะ แค่คือเปลี่ยนไปเลย ตำรวจพันไล่แบบเห็นตำรวจเห็น มันก็ว่าคือชีวิตนะ
นั่นเขาไปแจ้งตำรวจละ
ตำรวจเขาขี่รถใหญ่ค่ะจี้
ไปบ้านได้ก่อน
แม่ไป
แบบ
เขา
ลาปลาลุงให้เลยเออ
แทนพาโพนะ
เห็นมันคือ
ไปเลยไปเลย
คะนั่นเลย
เขาตายแล้วเห็นเขาละไหลเพิ่น ละไหลไป
ที่เจ้าขี่รถจักรอันนี้ไป
มาเขาไปเห็นซะ
หนู
เขามาเขาจะเห่าคนถูก
ไปจะคนเหรอ
หา
กูไม่เท้าเราขึ้นแล้วบาดนี้ไปเลย
มันก็ยังจ่องเลยบอก
แท้ว่ามาเขาบ่เห่า
ฮะ
คนก็จกแล้วว่าจะไปส่องหนาที่เป็นไผแล้วอ่ะ
ว้ามันก็ยังจ่อง
เออมันจะอะไร
แล้วจะเบิ่งผัก
แล้วก็ท้องแล้วก็ หัวก็เห็นจะตีนอนที่ผ้าสิ
แท้มันก้มน้ำทางไป
แบบนี้ทีมันก็รีบมันก็แหลนไหล
แต่กูเบิ่ง
หักบนดึกขาใส่
พ่อยอยงูตายบ่พ่อยอย
เห็นโตแล้วล่ะว่ะแค่ว่า
บ่ได้
มาแล้ว
โอ้ยนายเฮ็ดอะไรเขา
ที่ตรงนามันแล้วว่ะ
ตั้งขึ้นสูงๆเลย
มันอีแย่เขาใช้เขาเงินเขาปั๊บมันจะไปใช้แล้วว่ะ มาจะเห่าแล้วตั้งแต่ว่าลง
เห่าใคร
เห่าปอบแล้ว มันเห่าคนแล้วบ่เห่าแล้วปอบมันบ่มีเสียงตีนแต่คนนี่มันผิด มามันจักคน
โอ้ยพอสิแล้วเนาะนุ่น
มันนอนเบิ่ง
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าปะลุงสบายดี
มาน่ะมัน